สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาสาธิตวิธีการ CPR นะคะ โดยการปั๊มหัวใจ 30 ครั้ง แล้วก็เป่าปาก 2 ครั้ง 2 รอบด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ คุณ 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 ชีพจรไม่เต้น ฮัลโหล 1669 พบผู้ป่วยหมดสติอยู่ที่ศุภาลัยเวอเรนด้าพระราม 9 ชั้น 14 ค่ะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 มีชีพจรแล้ว จัดท่านอนให้เหมาะสมที่สุด ขอบคุณค่ะ